วันที่ 21 มิถุนายนของทุกปีนักสเก็ตทั่วโลกจะออกมาแสดงตัวตน เพื่อให้เป็นที่ยอมรับและการสนับสนุนจากสังคมโดยมีชื่อว่างานวัน Go Skateboarding Day ซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกายังประกาศ ให้เป็นวันหยุดราชการอีกด้วย
Shall we begin?
วันนี้อยู่กันที่ สถานีกลางบางซื่อค่ะ วันนี้แบบ รวมญาติมากันมากมาย หันไปมองสิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Teentidlor วันนี้บางซื่อ ชมบรรยากาศมีเพื่อนๆมาเยอะเลยไอแซค
สิ่งที่จะต้องเตรียมมาที่ลานสเก็ต หน้ากากอนามัย อุปกรณ์ป้องกัน อุปกรณ์สเก็ตหรือ skate tool
Teentidlor ค่ะ วันนี้มาบางซื่อ น้องใหม่ค่ะ ใหม่เบฟวันนี้มาได้อะไร
สองอย่างเอามาสองอย่างเลยอ่ะ
มีอะไรมั่ง
มี roller skate กับ longboard ค่ะ
นี่เราเลือกสเก็ตด้านข้างของน้องใหม่ค่ะ อุ้ย ยี่ห้ออะไรคะสี
ชายาค่ะ
เหงื่อแตกมาก
อุ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันติดอะไรเนี่ย
อันนี้ชายา
ลอซิ่งอันนี้ลอซิ่ง
ออซิง อันนี้
ต้องอวดด้วยไหมอวดด้วย
อวดหน่อยสิ
ได้อ่ะบุ้งมา
อันนี้คืออิมพาลานะคะสี midnight blue
อินทผลัม
อินทผลัมกับชายาชายาใคร
มีเรื่องจะขิงเขาแถมถุงเท้าด้วย
อ๋อชอบ
ฉันก็แถมถุงเท้าเหมือนกัน
มึงจะขิงกันทำไม ของยายมุก ของน้องมุกค่ะ น้องมุกจากเบฟค่ะ
อย่าถ่ายฉันในตอนนี้ฉันเหมือนคนพิการ
ตอนนี้นะท่อนบนนี่เหมือนคนพิการนะดูท่อนล่างนะคะแล้วเหมือน คนพิการ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ในคลิปมัน
เดี๋ยวจะพาไปดูหนุ่มๆ longboard กัน
หนุ่มๆ longboard เด้อันนี้หนุ่มๆ longboard เริ่มมาแล้วอันนี้พี่เนนพี่เนนมาดีอ่ะโอเคพี่เนนพี่อ้ำทักทายกล้องหน่อย พี่อ้ำอ่ะพี่อ่ะไรเดอร์ไรเดอร์บูทาซิงค่ะ อันนี้มองไม่เห็นไม่รู้จักอ่ะ ซูม ถอดออกมากับน้องใหม่ไม่รู้ นี่อันนี้พี่ดิวพี่ดิว พี่ดิวนี่พี่เจมส์ พี่เจมส์มีน้องดิวค่ะน้องดิว นี่อันนี้ตัวแสบมากเลยนะคะ ทีมบุลลี่อันนี้พี่หนึ่งอะลุง อ๋อน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง น้องหนึ่งอันนี้น้องคอปเตอร์ อันนี้สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่อเก่งครับ
อันนี้คุณเก่งนะครับ เออ เห็นป่ะบูลลี่เก่งบูลลี่เก่ง อันนี้คุณแม่น้องคอปเตอร์สวัสดีค่ะ สาวของเราคุณโบ
ค่ะ
น้องพี่โบค่ะ เหมือนในนี่ไหมคะเหมือนใครวะ
เหมือนใครเหมือนใคร
เหมือนใครเหมือนใครเหมือนใคร พี่เต้ว
สูงไปนั่นน่ะ
เอาเดี๋ยวเราไปเล่นกัน อันนี้นะคะน้องปานไรเดอร์กับลูคัสนะคะยิ้มหวานเลย อันนี้ครูถ้วยค่ะทุกคนอยากเห็นตัวจริงครูถ้วยไหมนี่ครูถ้วยครูถ้วย <laughs> นี่พี่ดำนะสวัสดีค่ะวันนี้โชว์ท่าเลยไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอ
มายังง่วงอยู่เลย
ไม่เลยแม่จ้า ใส่เลย
สเก็ตทูล่ะ
skate shoe แล้วก็ตอนเล่นน่ะเขาต้องใส่แมสเล่นไหมพี่อลิส
ใส่สิคะ
ใส่นะครับถ้าไม่ใส่นี่คือเขาจะแบบว่า
เขาจะฆ่าเรา
เขาจะฆ่าเราแล้วก็ให้เราอ่ะ
เขาจะจับเราไปยิงเป้า
จริงจริง ที่นี่เปิดไปกี่โมงพี่อลิส
ที่นี่นะคะเปิด5 โมงปิด3 ทุ่ม
เนาะตอนนี้ยังเล่นได้อยู่นะที่บางซื่อแต่ว่าอนาคตหลังจากที่สถานีเปิดตอนนี้เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เล่นอยู่หรือเปล่า
ไหนเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ถึงฉันหรือเธอก่อน แต่เพื่อนมีการบาดเจ็บ พี่คีบาดเจ็บพี่คีล้มบอร์ดกับตกน้ำเฮ้ยเขาควรระวังที่เนี่ยระวังมากเลยกับคุณเล่นไม่เป็นอ่ะให้แนะนำว่าเล่นเลนนี้เพราะว่าเลนโน้นนะไม่มีที่กั้น และสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันสูงมากถ้าเกิดตกไปคือการบาดเจ็บแน่นอนแล้วก็บอร์ดตกน้ำก็คือสุขิตเหมือนกัน ขิดค่ะนะคะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt and now I find it next to me. I come to understand this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me, I'll be there for you. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you.
เล่น roller skate เฮ้ยไม่เอาค่ะเอาครับ
อุ้ยใส่ถุงน่องด้วยอะ
เฮียผมถุงเฟอร์ถุงเฟอร์ ไม่ได้ลง
นี่แก๊ง roller skate
พี่ลูกไม้ครูคนแรกค่ะใครสนใจ roller skate ติดต่อพี่ลูกไม้ได้นะคะจะทิ้ง IG ไว้ให้
โอ้ย
สอนฟรีสัก5 นาที อีก55 นาทีชั่วโมงนะคะ มาแล้วค่ะแกงเบฟค่ะมาถึงเล่นค่ะเล่น 10% ค่ะ 90% ไทยแบบค่ะ มาค่ะแกงเบฟแล้วค่ะ อยากให้บอกแล้วค่ะ มาแล้วค่ะซื้อมาทำไมค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยว ทุกคนคะเดี๋ยวเสร็จจากนี้เสร็จแก๊งเบฟก็จะกลับแล้วค่ะพอได้คอนเทนต์เรียบร้อยแล้วค่ะ เบฟแล้วก็น้องๆ roller skate Thailand นะอันนี้คุณน้องเชอรี่อีกคนหนึ่ง
เริ่มเกลียดเด็กโรเริ่มเกลียดเด็ก
นางฟ้าโรลเลอร์สเก็ต
roller skate แล้วอะ
นางฟ้า roller skate อะ ข้างหลังนี่ค่ะครูอ่ะครู ไปซูมซูมซูมไล่เลยไล่เรียงกล้องเลยพี่ขี้เชอรี่เข้าอ่ะ no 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 ให้สาวๆก่อนพี่เชอรี่เข้าเลยอ่ะ พี่เชอรี่เข้าเลยอ่ะ พี่ไม้ป่ะ ขอกล้องนี้นะ พี่ครับขอกล้องนี้ครับ
You touch me and it's almost like we knew that there would be history.
1 2 3
But there's no
เรียบร้อยครับพี่ได้วิดีโอยังไงนะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside. If you know how to make it shine, you know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt and now I find it.